ที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นายณรงค์พนมวันประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ประชุมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ สมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมคณะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลขานุการนายก และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมการประชุม จำนวน สามสิบสอง คน ซึ่งในการประชุมเป็นไปตามระเบียบวาระต่างๆที่สำคัญ และพร้อมกันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กล่าวถึงนโยบายการทำงาน เน้นความต้องการของประชาชนเป็นหลัก โดยเรื่องร้องเรียนของประชาชนให้ผ่านทางสจ.ในพื้นที่ เพื่อประสานงานไปยังอบจ.และจะได้ดำเนินการตามระบบ และแจ้งการปรับปรุงโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงกองกิจการพาณิชย์ เป็นกองการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อขอบเขตการทำงานที่มากขึ้น และยังเตรียมปรับปรุงการปรับโครงสร้าง เพื่อรองรับภารกิจในอนาคต ในการยกระดับงานที่สำคัญ คืองานด้านศูนย์ข้อมูล งานประชาสัมพันธ์ งานนิติการ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองช่าง กองวิชาการ ส่วนในเรื่องของการจัดซื้อวัคซีน องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ชี้แจงว่าในเรื่องของการสั่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยระเบียบทางอบจ.ไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะดำเนินการได้แต่หากทางกระทรวงมหาดไทยหรือสบคมีมติสั่งการ ทางอบจ.ก็พร้อมที่จะดำเนินการจัดซื้อและบริหารวัคซีน เพื่อกระจายวัคซีนให้เป็นประโยชน์ต่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน และในส่วนของโครงการพิเศษที่ทางอบจ.จะต้องดำเนินการ เพื่อยกระดับและขยายงาน รวมทั้งพัฒนางานที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม รวมถึงการสร้างระบบการเรียนรู้สู่อาชีพของนักเรียน ในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติประกอบไปด้วยโครงการสปสช โครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาโรงเรียนสวนกุหลาบ โครงการพัฒนาสถานสงเคราะห์คนชรา โครงการพัฒนาบึงบรเพชร การส่งมอบคืนสถานีขนส่งลาดยาว แผนการก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ และการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด